หลอมเงินสินบนกรอกปาก วิธีปราบคนเกณฑ์ทหารเรียกเงินคนหนีทหาร เมื่อคราวที่สมเด็จพระชัยราชาธิราชระดมพลเพื่อยกทัพไปขจัดความวุ่นวายทางเมืองเชียงใหม่นั้น ทรงมีพระบรมราชโองการไปถึงแม่ทัพนายกองยี่สิบคนทั่วพระราชอาณาจักรให้เกณฑ์ราษฎรจำนวนหนึ่งมาเป็นทหาร และให้นำทหารเกณฑ์เหล่านั้นเดินทางมากรุงศรีอยุธยาภายใน ยี่สิบ วันยกเว้นผู้เจ็บไข้ได้ป่วยคนยากจนเข็ญใจและคนที่มีอายุเกิน หกสิบ ปีซึ่งเรื่องนี้ก็อยู่ในบันทึกของเฟอร์นัลเมนเดสปินโตเช่นกัน ปินโตเล่าว่าที่เมืองหนึ่งทางภาคใต้ซึ่งเป็นเมืองท่าที่รุ่งเรืองทางการค้าขาย ผู้คนส่วนใหญ่ร่ำรวยโดยทั่วไปต่างพอใจและชื่นชมกับโลกีตัณหา ใช้ชีวิตส่วนใหญ่ไปกับการกินอยู่อย่างฟุ่มเฟือยและการพนันเสี่ยงโชค ตลอดจนสิ่งที่ทำให้ชีวิตเพลิดเพลินอื่นๆอีกมากมาย เมื่อจะถูกเกณฑ์ให้เป็นทหารไปสงคราม ซึ่งขัดกับชีวิตสำรวยของพวกเขา ต่างก็เห็นว่าเป็นสิ่งที่รับไม่ได้ กลุ่มคนที่ร่ำรวยนี้จึงได้มารวมกัน และตัดสินใจที่จะหลีกเลี่ยงการเกณฑ์ทหารด้วยวิธีที่พวกเขาถนัด ก็คือติดสินบนแม่ทัพนายกองผู้มีหน้าที่เกณฑ์ทหารด้วยเงินก้อนโต แม่ทัพผู้เกณฑ์ทหารของเมืองนี้ปรากฏว่าเป็นขุนนางที่กล้าหาญและมีผลงานรับใช้พระเจ้าแผ่นดินด้วยความซื่อสัตย์จนได้มาอยู่เมืองที่มีความสำคัญแห่งนี้ แต่เงินก้อนโตก็มีอานุภาพที่จะทำให้จิตใจของท่านแม่ทัพแปรเปลี่ยนไปได้ จึงยอมให้คนกลุ่มนั้นนอนอยู่บ้านได้ ไม่ต้องไปรบหันไปเกณฑ์คนเจ็บไข้ได้ป่วยคนพิการคนยากจนเข็ญใจและคนแก่เฒ่าไปแทนให้ได้จำนวนตามที่กำหนด เมื่อทหารเกณฑ์จากทุกเมืองเข้ามาพร้อมกันที่กรุงศรีอยุธยาเพื่อจะเคลื่อนทัพ พระเจ้าอยู่หัวได้ทอดพระเนตรลงมาจากช่องพระบัญชร เห็นทหารเกณฑ์กลุ่มที่ถูกเกณฑ์มาแทนบรรดาเศรษฐีเจ้าสำรวย ก็ทรงสะดุดพระทัยทรงเรียกทหารเกณฑ์กลุ่มนี้สี่คนเข้าเฝ้าซึ่งต่างก็แก่เฒ่าและมีอาการเจ็บป่วยอย่างเห็นได้ชัด เมื่อรับสั่งถามถึงอายุและสภาพอันทรุดโทรมของเขา ทั้งสี่ก็กราบบังคมทูลเป็นเสียงเดียวกันถึงเรื่องการเกณฑ์ทหารในเมืองของเขา ซึ่งทำให้พระองค์ทรงพิโรธและรับสั่งให้แม่ทัพผู้นั้นมาเฝ้าทันที ซึ่งปินโตได้บันทึกไว้ว่า หลังจากที่ทรงต่อว่าเขาที่ทำเรื่องเช่นนั้นต่อหน้าชุมชนแล้ว พระองค์มีพระบัญชาให้จับเขามัดมือมัดเท้าไว้ และให้หลอมโลหะเงินห้าเตอร์มาเทลงไปในคอของเขาต่อหน้าพระพักตร์อันเป็นผลให้เขาเสียชีวิตทันที ขณะที่พระองค์ทอดพระเนตรเขานอนสิ้นใจอยู่ณที่นั้นพระองค์ทรงมีพระราชดำรัสว่า หากเงินห้าเตอร์มาเพียงพอที่จะฆ่าท่านแล้ว ท่านจะนึกได้อย่างไรว่าเงินห้าพันเตอร์มาที่ท่านรับไว้เป็นสินบนเพื่อยกเว้นแก่พวกขี้ขลาดจะไม่ฆ่าท่าน ขอให้พระเจ้าทรงยกโทษให้ท่านสำหรับความละโมบที่ท่านมี และยกโทษให้ฉันสำหรับการที่ไม่ลงโทษท่านอย่างสาสมกับความละโมบนั้น จากนั้นพระองค์ยังมีพระบรมราชโองการให้คนไปที่บ้านของผู้ตาย เพื่อนำเงินห้าพันเตอร์มาซึ่งเขาได้รับเป็นสินบนไว้ มาแจกจ่ายแก่คนแก่เฒ่าและคนยากไร้ที่ถูกเกณฑ์มา แล้วส่งพวกเขากลับบ้าน ส่วนคนที่ให้สินบนหนีการเกณฑ์ทหารนั้นก็อย่านึกว่าจะรอด พระองค์ดำรัสสั่งให้แต่งกายเป็นผู้หญิง แล้วเนรเทศไปอยู่เกาะเล็กๆแห่งหนึ่ง และยังทรงรับสั่งให้ริบทรัพย์ของพวกขี้ขลาดตาขาวเหล่านี้ เอาไว้เป็นรางวัลให้ทหารที่สู้รบอย่างกล้าหาญในสงคราม แม้แต่อาสาโปรตุเกสที่ไปรบครั้งนี้ หากรบอย่างไม่เต็มใจก็ไม่รอดพ้นพระราชอาญาเช่นกัน ปินโตบันทึกไว้เองว่ามีทหารโปรตุเกสคนหนึ่งในกลุ่ม หนึ่งร้อยยี่สิบ คนที่อาสาตามเสด็จไปในสงครามครั้งนี้ หาทางหลบเลี่ยงอยู่เสมอมักจะทำโอ้เอ้หลบอยู่หลังคนอื่น สมเด็จพระชัยราชาทรงสังเกตเห็น จึงรับสั่งให้ส่งเขากลับไปกรุงศรีอยุธยา ไม่ให้ร่วมในกองทัพและให้อยู่แต่ในบ้านถ้าจับได้ว่าออกจากบ้านจะจับโกนเครา ลงโทษให้เหมือนพวกขี้ขลาดตาขาวที่หนีการเกณฑ์ทหาร ส่วนอาสาโปรตุเกสคนอื่นๆที่ทรงชื่นชม ก็โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เพิ่มเงินค่าจ้างเป็นสามเท่า จากการตามเสด็จไปสงครามในครั้งนี้ ทำให้ปินโตชื่นชมสมเด็จพระชัยราชาธิราชเป็นอย่างมาก และบันทึกไว้ตอนหนึ่งว่า จากเรื่องราวเหล่านี้ตลอดจนอีกหลายเรื่องซึ่งข้าพเจ้าสามารถบรรยายถึงพระองค์ อันเป็นเรื่องราวที่มีลักษณะคล้ายกัน ได้ทำให้กระจ่างชัดถึงพระอุปนิสัยที่ประเสริฐและดีเลิศของพระเจ้าแผ่นดินพระองค์นี้ ถึงแม้ว่าพระองค์จะทรงอยู่นอกคริสตศาสนาก็ตาม ขอขอบคุณข้อมูลจากเรื่องเก่าเล่าสนุก